เป็นอีกหนึ่งวันธรรมดาที่พวกเรามีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับทัศนียภาพที่สวยงามของผาโศก หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี พวกเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากนัก และไม่ได้ศึกษาเส้นทางเลยว่าการเดินทางในครั้งนี้ จะมีความลาดชันและค่อนข้างที่จะหฤโหดสำหรับเด็กอายุเพียง 8 ขวบ ที่เป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดในการเดินทางในครั้งนี้
ทีมงานเฮาได้เดินทางมาถึงที่พักผาแต้มครับผม บรรยากาศของที่พักครับ วิวติดแม่น้ำโขงครับพี่น้อง ห่างจากผาแต้ม 4 กิโล ถูกใจสายแคมปิ้งนะครับ นะครับ อันนี้สำหรับบ้านพักเฮานะครับ สำหรับผู้ที่มักกางเต็นท์ก็มีลานกางเต็นท์ให้นะครับ โอ้ย นี่แล้ว เซียดเบ็ดเลยนี่
ของแท้ต้องอยู่พู้น
นี่ บรรยากาศครับพี่น้อง เออ เพิ่น โอ้ นั่นๆ กางเต็นท์ครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับมื้อนี้ครับ ผาแต้มครับ เฮาเดินทางมาถึงผาแต้มนะครับ เดี๋ยว
ปวดขาก็อยู่นี่ไม่ต้องไป
ไม่ไปก็ไม่มีคนขับรถ
เธอเราจะขับรถ ปวดขา
แต่เพิ่นสิไปไสต่อนี่
นี่จะ 01 หมดเลย แอปเปิลกับ 01 เฮากับ 01
ผาโศก ย่างไปอีก 3 กิโล โอ้โห จะเปิดเดินป่า
คนอยากพร้อมใกล้เบอร์ดีกว่า บอกว่าเขาจะสามารถจับตาเบอร์ได้เลย พวกพี่วัด
ไปเดิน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  พิชิตผาโศก
อันนี้เขาว่าแต่ย่างได้200 เมตร
บอกเดี๋ยวพอเข้ากัน
แต่เดินไปเดินไป เขามาเลิกจักหน่อยครับ แม่นบ่นี่ผาโศกนี่แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่แกเปอร์
ฮะ
แม่นผาโศกบ่นี่
โอ้
อีกกิโล8ป๊าดเกือบ2 กิโล
ไปแล้วไป ตาดีเลย ไม่จะเป็นตาไม่หลุมเขานั่งกินเบียร์หลุมเล่น
นี่ไง
ไปกันต่อ
พี่กัสเรามาเล่นดินกันไหมเปิ้ลมองฉันหน่อย
จะอุ้มคนพิการ
เอากระปุกตัวมีด เดี๋ยวเราไปก่อนเล่นอยู่นี่แหละ
ไปเดิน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  เดินเดินมันจะค่ำก่อนเดินทางลงมามันจะมืด
ถ้าปวดขา ปวดขามุบมุบเลยเดียวนี่
ไปเร็ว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 
ทางแคบจัง
ไป สู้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  คุณ แม่ไปก่อนแล้ว
พี่เหรอ
จับดีๆเด้อจับดีๆ
ไม่เราไปก่อน เฮ้ย
พวกมันมองเข้าขึ้นวัดมันไปได้
อยากได้แบกของคือรถได้ซ้ำมันพวกไส้อันฟ้าแดงนั่งไอล่ะแบกเกินพวกต้องวิ่งพวกกอง เดี๋ยวข่อยสิเบิ่งใน YouTube กันว่ามีว่าคันมีว่ามีนี่
โอ้ยทางขึ้นพี่น้อง อันนี้เขาใส่ทาง ที่ชาวบ้านเป็นทางของป่าขึ้นไปครับ ผมคิดว่าจะมีคนจะมีอีกทางหนึ่งที่ขึ้นไปได้สะดวก
ท่านี่
เห็นไหมเออ
ไป ไกลที่หอดแล้ว
พี่ <laughs> อีเท่ากู โอ้ยเก่งเว้ยอีเท่า ฮะ
รู้ดัก ไม่ต้อง
นี่ไอ้กูดึงไว้อย่างนี้ ห้วยน้องใหม่ตัว
พี่แก้วพี่นะอะไร
มาถึงแล้วครับทีมงานหนองจาน
เอาวางไว้
ปีนเขาขึ้นมาแล้วครับเก่งมาก
เก็บสะสมไว้
นี่ทางขึ้นผาโศก
ให้เพื่อนไปแบบนี้เดี๋ยวเขาตามไปเอานะ ว่าที่ถึงเขาจะตามไปเอา หรือว่าหยิบมาดูเฉยๆก็ได้
คุ้มค่ากับการขึ้นมา สุดยอด
ตัวไหนอ่ะ
คุ้มค่ากับการขึ้นมาอีหลี
ด้านนู้น
ไปถ่ายตรงนี้ลูก
ไปต่อตามเส้นทาง
เอาหันหน้ามา เฮ้
แป๊บนึงขอไปต่อ
โอ้โหบรรยากาศ
แม่ทำไมหินมันเป็นแบบนั้นอ่ะไปไหนต่อกัน
เอาถ่ายรูปตรงนี้แม่จะถ่ายให้อ่ะ เร็ว
มายืนยืนยืน
มองกล้อง หนึ่งสอง ไป เค
มาลูกมา ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว อ้าวถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
แอปเปิล อย่าไปนั่ง
แมว
เอา
เหนื่อย
มา
ถึงแล้วครับถึงแล้ว อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เอาไปฉันตัวขากลับเข้าสีได้
โอ้มีห้องน้ำพร้อม มีห้องน้ำให้บริการด้วยนะครับที่บนผาโศก
อุ้ยดีอยู่ดิ
ห้องน้ำสะอาดมาก
แสดงว่าแถวนี้ต้องมีคนเที่ยว
มาถึงแล้วไอ้เปิ้ลมาถึงแล้วครับผาโศกครับอุบลราชธานี โอ้ยคุ้มค่า ต่อการเดินขึ้นมาหน่อยเปิ้ลเนาะสวยมาก ไหนละอ่างกุชชี่
นี่ไง
โอ้ยนี่มีน้ำอยู่เปิ้ล
นี่อ่างกุชชี่
ไปถ่ายตรงนั้นแกปเปอร์
นี่เลย
แล้วล้างหน้าล่ะ
ไฮไลท์ของอุบลราชธานีก็คือที่นี่ อ่างกุชชี่ผาโศก
โอ้สวยแฮะ
สวยงามครับ
โอ้ยอย่ามองเถอะมันเสียว ไปล้างหน้าจบๆแล้วก็เฝ้ากลับก่อนที่มันจะมืด
ระวังด้วยลูก
แล้วล้างหน้าตรงไหนอ่ะนี่
เอามองกล้องหน่อย มองกล้องมองกล้อง
โอ้ยเอา
นี่ วิวสุดยอดเลยครับถึงแล้วครับผาโศก
โอเค
16:40 น.นะครับ
มาเร็ว
ไปครับพี่น้องเขาสิเดินทางกลับได้บัดนี้ เพราะว่าทางลงค่อนข้างที่จะมืดครับ
ส่งให้พี่เบิร์ดดูก่อน
นี่แหละความพยายามของเรา เรื่องสบายเลย โอ้ยไปนี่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 
วิวย่ำแรงครับพี่น้อง
ขาจับ
ผาโศกอุบลราชธานี รถยนต์บ่สามารถขึ้นมาได้นะครับต้องเดินทางขึ้นมานะครับ ตามทางธรรมชาติที่ชาวบ้านเพิ่น
เขามันคือ
ใส่เดินป่านะครับใส่เดินหาของป่า
ไปยืนอยู่กับน้องนี่ลูก
เดี๋ยวเห็นเราภูเขามันคือสูงของเขา
อ้าวอันมา
ปล่อยที่มาทายก็ไปตายแล้วถึงอันตรายเลย
อันตรายหน้าผาสูงชัน นะครับ ทางดุมก็จะเป็น ที่ไรที่หน้าของชาวบ้านนะครับ ช่วงนี้ ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะครับก็จะมีข้าวเหลืองนะครับ ลาไปด้วยบรรยากาศของ ผาโศกอุบลราชธานีครับพี่น้อง สำหรับวันนี้
ดูอะไรนี่ ไม่พอเอ๊ะ
แม่เยาจะทึ่งมากเลยนะเรามาได้เพราะว่าแม่เยามันเคยมา
แล้วไงต่อ
มันก็เดินอย่างนี้เลย
นี่ขากลับครับ
ไม่มากับเพื่อน
ขากลับครับเดินต้องเดินขึ้นข้ามเขาไปอีก2ลูก
มันได้ขึ้นแค่นี้แหละนอกนั้นมันก็ได้ลง
นักเดินป่าตัวน้อยสุดยอดเลย
<laughs> มาเที่ยวแบบนี้ดีไหม
ไม่
<laughs> เอาแบบไหนดี
แบบยางสบาย แบบเดียวนี่
แม่วิ่งประจำไงแม่เลย
อันนี้คือทางขากลับครับทางเก่านะครับ
เราจะเล่นในสบายต้นที่ไปยังไม่เคยซ้ำยังเนี่ย
ผาโศกขึ้นได้2ทางครับ ทางขึ้นที่แรกอยู่น้ำตกสอยสวรรค์นะครับแต่ว่าต้องใส่รถชาวบ้านพาขึ้นมานะครับ รถส่วนตัวขึ้นมาบ่ได้ ทางที่2คือทางที่เราเดินมานี่แหละ ย่างขึ้นมาทาง ลัดเลาะมาทางป่า ที่ชาวบ้านเพิ่นหาของป่า วัดตะมุยแม่นบ่ ขึ้นมาทางชุมชนตะมุยเนาะ
ไป
บ้านตะมุย
เออนั่นแหละเอาหันหน้ามาโอ้ยมาสวยเธอได้ลูก เดี๋ยวนะ
ไปอีกไปตอนนี้ยังเหลืออีกหลายวิ
อืม
หินมันเหมือนกับหินดินดานอยู่ไอ้ หลังด่านเลยเนาะ
โอ้ลากกว่า
เวลาน้ำไหลนี่คือสิงามเนาะเวลาน้ำมันไหลเซาะ ตามพระลานหินนี่ไหม บรรยากาศยามแลง ผาโศกอุบลราชธานีครับพี่น้องครับมีโอกาสมาเยี่ยมมาเยือนเด้อ ผู้ใด อยากมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ครับ
แต่ว่าลงหนีก็มันเร็วกว่า แต่ว่าลงหนีมันเร็วกว่าไงห้องบูว่ามีทางไปอยู่นี่ มาเข้าไปต่อ เออเขาสิลงไปคุณแล้วก็ลงไปตามปลาในรอด จำได้จากข้างนั้นลงไป ไม่ได้บอก
ไว้นี่นะ
จำได้มันเป็นนี้
หลัดสั้นเด้อทางหลัดสั้นสุดยอด
ไอ้แม่เดินได้ เองเหรอ ไอ้ไม่ต้องจับจับถ้าจับทำมันจะล้ม ระวังนะลูก ขานะต้องช่วยนะ ระวัง
ไอ
หมดหนัก ลงหนูง่าย
ค่อยๆลงค่อยๆลง เป็นเส้นทางธรรมชาติครับ ที่ชาวบ้าน เขาเดินหาของป่านะครับลัดเลาะขึ้นมา สองขอบข้างก็จะมีเสียงน้ำนะครับ เสียงน้ำตกไหล ถ้าผู้ใดอยากซ้อมขึ้นภูกระดึงนี่ต้องมาเส้นทางนี้เลยครับ แนะนำครับ ซ้อมไว้ก่อน
คนนั้นยังนั่งไปเลยนอกที่เราว่า
แอปเปิลบอกว่าทริปหน้า จะไปพิชิตภูกระดึงครับ ไปกับแกเปิด แต่ว่ามาซ้อมขึ้นผาโศกไว้ก่อน
นี่ปอ ไม่เอาไม่เอา
ย่างไปผาโศกมาเมื่อยแล้วก็มา เติมพลังครับ
ดูยังไงให้มันสุกหรือ
เติมพลังในหมูกระทะ หลังจากที่ไปลุยผาโศกมาโอ้แอปเปิลสุดยอด แกเปิดก็สุดยอดด้วยกัน
เกือบตุยเหรอเกือบตุยเย่โอ้ เดินทางกันเลย
บรรยากาศริมโขงครับ
นั่นเด้เขาซื้อเล่มาให้อยู่นะ